อ่ะสามเริ่ม อ่ะ
สวัสดีนะ
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมมิกเดนเกอร์ครับ กับช่องเกมพองรีวิวนะครับ วันนี้ก็จะมาทำอะไรครับ
ครับก็จะ
วันนี้ก็จะมา
มาด่ามาประจานกันนะฮะ
มา มาเอ้ยกดกดถ่ายรูปเฉยเลยไปประจานเกรียนครับ
จานความมาประจานความเกรียนนะ
อ่ะแล้วจะถามว่าคนที่มันชื่อครับเป็นใครก็ผมเองอ่ะคุณน้องกันคนเดิม
น้องการคนเดิมนะครับเขาเปลี่ยนชื่อ
ส่วนส่วนผมส่วนผมคือผม คือเป็นเจนะ
เก็บเกียรติ ไปเอาชื่อก่อนนะฮะ อ่ะฮะมาดูป้ายนี้กันเลยนะครับ
โอเค
ต้องการอ่านครับ
จะอ่าน อ่านครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดอีนั่นนะฮะอีเฮียนานามาอ่านนะฮะเดี๋ยวกูจะอ่านให้ฟังฮะมิสเตอร์อเล็กซ์สองสอง ติตี้ยูแอโซคือ
ไปเลยไปเลยไปเลย
อีเต้ยมึงอ่ะเป็นตัวมันเป็นตัวเหี้ยนะฮะ
โอ้โหแรงมาก
อ่ะฮะแล้วก็มิสเตอร์อเล็กซ์สองสอง
ขอยศนะ
อ่ะ รีมูฟ ฟอร์มเดอะโฮมนะฮะก็คือโดนออกจากบ้านแล้ว
ตอนนี้เห็นแก่ตัวนะครับ
ครับ เห็นแก่ตัวก็คือ
ก็จำไว้คือเกียร์นั่นเองครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านเดี๋ยวเราไปอ่านกัน
อันอันนี้แม่งทิ้งเพื่อนด้วยครับ
อ่ะเนี่ยเราไปดูสาเหตุนะ
นี่ครับและที่ผมอ่านก็คือ
สาเหตุ ที่เรา
นี่คือบ้านผมใช่ไหมอ่ะ นี่คือบ้านผมเพื่อน
มึงดูข้างบ้านมึงก่อนมึงต่อยไม่ได้เลย
ดูครับมาดูครับ มามาทางผมมาพี่ไนท์
ไลฟ์ปกติบ้านมึงจะต่อยได้ใช่ไหม
จะเห็นแล้วจะเห็นว่ามันจะเขียนในที่บ่าย enter ต่อย
ต่อยได้ต่อยได้ นี่ครับ
มึงไม่เชื่อมึงเกาะดูบ้านมึงก่อนนี่ดู
ได้ใช่ไหม ไปหลังบ้าน
นั่งทุบไม่ได้
มึงต่อยไม่ได้เลยบ้านมึงมึง
นี่บ้านผมนะจำว่าบ้านผมนะ
ไอ้เฮียเนี่ย
แต่มันต่อยไม่
นี่คือบ้าน
ถ้าเกิดถ้าเกิดมึงดู
ได้บ้าน
เดี๋ยวผมจะเอาเอาชื่อให้ดูเลยครับ
กูกูอยู่นะฮะ
เต็มๆครับ
ซูมซูมมันที่หน้าบ้านมันเลย
หน้าบ้านมาเลยครับ
จะซูมให้ดูชื่อนะครับ นี่ก็คือ
คุณที่มิเตอร์เลยสองสอง
ข้างก็คืออันชื่อแรกครับ
แต่แต่คนข้างล่างไม่เกี่ยวนะ
เขาข้างล่างเขาไม่เกี่ยวมาสั่งชื่อแรกครับนี่แหละชื่อแรกครับ
ชื่อแรกครับ
ผมให้ให้ชื่อ
เกียร์นะครับโคตรเกียร์นะ
พี่แรงฮะเตอร์เลย
เขาคือโคตรเกรียน
ดูดูแม่งยึด
ถ้าพี่ถ้าพี่พีถ้าพี่พีดูก็ขอด้วย
แม่งนก
ขอให้แบนแม่งเลยครับ
ฝากแบนด้วยนะฮะ แบนแบนซุปไก่สกัดนะฮะไม่ใช่แล้วฮะ
ดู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 นะ น้องกันเป็นคนวางนะมันมันยังขุดไม่ได้มันมันยึดไปเฉยเลย
ครับ ใช่ครับ
อันนี้อันนี้ก็
ขุดไม่ได้
texture pack ที่ผมใช้นี่ชื่อ texture pack ที่อะไรไม่รู้แบบลืมชื่อ แต่แม่งสวยจิบหายครับ
ตอนนี้ใช้ texture pack เอส
จะไหน ย้ำว่าข้างบ้านมึงก็ครึ่งจะขุดไม่ได้เลย
พี
เนี่ยบ้านผมครึ่งนึงอ่ะ
จนถึงประตูจนถึงประตูอะ
บ้านผมครึ่งนึงอ่ะทุบไม่ได้เลยครับ
จนถึงประตูอะจนถึงประตูลองเปิดดิเออตั้งแต่เนี่ยเนี่ย
โอ้ใครก็ได้ช่วยด้วย
เออกูได้เปิดให้กูหน่อยเปิดให้กูหน่อย
ช่วยด้วย
เนี่ยอันตรงนี้แล้วก็เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเขตของหมดหมดเลย
เออนั่นแหละ
หมดเลยครับ
นี่ตั้งแต่ตั้งแต่ตรงนี้ครับ
ลงนะลงนะจะดูจะดู
เนี่ยเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ของไอ้ไนท์จนถึงจนถึงประตูตรงนี้จนถึงประตูตรงนี้แบบเป็นอย่างนี้เลยแบบขุดไม่ได้เลยเปิดได้ไหมไนท์ไนท์ลองเปิดของนี้ดิ
กล่องเหรอ เปิดไม่ได้
เออลองเปิดดิกล่อง เห็นไหมเหี้ยอันเนี้ย
เกรียนที่ผ่านเลยกล่องกู
โคตรเกรียนเลย
โอ้ดีแม่งเปิดนี้ได้
โอ้กล้องไหนไหนเปิด
อ่ะแล้วถ้าเกิด
เฮ้ยเปิดได้
ถ้าเกิดพี่พีได้ดูคลิปนี้นะฮะฝากแบนมันด้วยนะฮะ แบนถาวรนะฮะ
ตอนแรกก็เล่นกันอยู่ดีๆครับอยู่ดีๆแม่งมาเกรียนบ้านกูอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้โห
อ๋อ
เป็นมาอย่างนี้ครับ
อย่าทำอย่างนี้
แม่งเสียเสียดายมอสซี่
อ่ะเดี๋ยวก่อนมีคำโดนๆใจนะฮะ สำหรับสำหรับผมนะฮะจะส่งให้พี่เตยนะฮะ อ่ะตากล้องตากล้องมาหาคนพูดเร็ว
แป๊บนึงอยู่ไหนวะ
มาหาคนพูดครับ อยู่หลังห้างเนี่ย
ข้างล่าง
อ่ะ
อ่ะฮะกด เอฟหนึ่ง
ซูม
ครับ
เดี๋ยวกดหนึ่งใช่ไหมอ่ะ
สำหรับ สำหรับไอเตยนะฮะ
เอ้ยแป๊บนึงโหมันมันมันไม่สวยเลยว่ะ
กูขอ
มันต้องหาที่สวยๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เทดดี้แพ็กเหรอ
เออพอแล้วพอแล้ว
เออต้องหาที่สวยๆยืนอ่ะ
เอาเลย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 
ต่อ เดี๋ยวกด เอฟ หนึ่งก่อนต่อ
อ่ะนะฮะ ก็ ฝากไว้สำหรับคุณเต้ยด้วยนะฮะ ขอถามประโยคนี้จำไว้ขึ้นใจเลยค่ะ
อ่ะสองคนเลยอะ
มึงทำไปเพื่ออะไร
โอ้โห
ฮะ
ไม่เพื่ออะไร
ควยอะไร อย่าให้กูโมโหมากนะสัตว์
เฮ้ยไม่อย่าลืม
ถึงจะเป็นพี่กูก็ไม่เว้นนะฮะ
เฮ้ย
เป็น อ่ะฝากฝาก ฝากหลายคำเลย หน้าเหี้ยหน้าควายหมาหน้าหีหน้าเหลี่ยมหมา
นี่แหละรายการกูติดเลท
เฮ้ย
อ่ะแค่นี้นะ
เพราะอย่างนี้แหละ รายการกูติดเลทเพราะอย่างนี้แหละ
ไหน
ฮะ
ไหนไหน มึงอย่าลืมมาลงนะ
แม่งคนพูดยังขำไอ้เหี้ย
มึงอย่าลืมมาลงนะไหน
ลงอยู่แล้วคลิปนี้ต้องลงอยู่แล้ว
ลงอ่ะแล้วเอาลงกลุ่มเลย
ลงอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลงเฟซด้วยเดี๋ยวลง
เอาเป็นชื่อประจานประจานมิสเตอร์อเล็กสองสองสองอะ
เดี๋ยวลงเฟซด้วย
ประจานความเกรียน บอกงี้เลยประจานความเกรียนเอาลงกลุ่มมาลงกลุ่มเลยอะกลุ่มโดยกลุ่มไอ้นั่นนะ
อันนี้ไอ้เมื่อกี้นะฮะก็เผยอารมณ์ที่แท้จริงออกมาเลย
ส่วนกูก็ไม่ได้เผยอะไรนะกูไม่ค่อยมีอะไรแค้นนะแต่
ก็คือ
แต่ถ้าถ้าเขาถ้าเตอร์มามิสเตอร์ไอมิสเตอร์หัวควายนั่นมาก็เดี๋ยวผมอ่านให้ดูความเกลียดของแม่งครับ โอเคตอนนี้ก็
ครอบครัวเราใส่ชุดใส่เกราะเหล็กนะครอบครัวเรา
ใส่ชุดกากสุดแบบลู
เดี๋ยวกูจะก่อเพชรฟันมันนะมันแค้นจัด
เออแล้วพี่เจฟเอ้ยพี่ไนท์พี่ไนท์
ฮะ
แล้วไม่ตกลงไม่ไปโหลด skin เหรอ
โหลดทำไมอันนี้ก็ใช้โปรแกรมโปรแกรมเดียวไกดอง
ไหนปิดคลิปยังไหนปิดคลิปยัง
ฮะยังไม่ปิดหรอก
ยังไม่ปิดใช่ไหมยังไม่ปิดใช่ไหม
อ่ะฮะ ให้ประจานความไม่เกรียน
ก็
อ่ะน้องกันลืมบอกนะพวก
เนี่ยเรา
เมื่อก่อนมันมันเคยเพิ่มเราอยู่นะแต่ตอนนี้มันไม่เพิ่มแล้วนะ
อ่ะมันเหมือนตัดสายสัมพันธ์จากกูกับมันนะฮะ
มันมันเอาชื่อไอ้คนที่ชื่อ ตูก้าไอ้นั้นน่าจำได้ไหม
อ๋อ
เออนั่นแหละมันเอาไอ้นั่น
ถ้าเกิดเป็นไม่ได้อ่ะอยากให้พี่พีมาแก้โพสแท็กอ่ะแล้วก็เอาลาวาลาดเทใส่บ้านมัน
ครับ
<laughs>
ทนไม่ได้อะแค้น
จำจำชื่อไว้ครับ จะให้จำชื่อไว้ตลอด
ชื่อนะมิสเตอร์อะไรสองสองอะ
หัวเราะแบบจอมมารฮะ
เดี๋ยวนะ
กด เอ็ม หนึ่งแล้วก็ซูม
นี่ครับคนนี้ครับคนที่คนที่ปะ
แทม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 
เป้าหมายชี้ไว้อยู่แหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกู ที พีเข้ามา
เออ
ปากกูนะมึง
โอเคสำหรับ
โอเค ว่ามัน
วันนี้ก็
ก็มาดูบ้านกากาของแม่งเนี่ยครับ
มาดูบ้านมันก่อนนะครับต้องการละ
บ้านตูนะฮะ
ดูบ้านเนี่ยครับนี่คือกล่อง
นะครับเข้ามาดูครับเข้ามาดูบ้านมันครับ
นี่คือกล่องของมันนะ
อุ้ยอุ้ย
นี่ครับดูบ้านมันครับโอ้โห
บ้านกากๆนะฮะ
บ้านสุด คิดว่าใช้มาโค
กล่องนะกล่องกล่องก็ไม่คิด
คิดว่ามีพด
แต่มึงคิดว่ามึงโปรเทคแล้วกูจะลงไม่ได้เหรอครับ
ดูแม่งโคนะดูแม่งโค
ใช้โคด้วยนะใช้โคด้วยแม่งเอ็กซเรย์ป่ะเนี่ย
โอ้ย การเมื่อวานถามด้วยนะอยู่ไหม บอกอยู่แล้วจะเสริมไปเพิ่มนะ
ถ้าถ้ามันเข้ามาผมจะอัดต่อเลยนะครับ
แต่ไม่เพิ่ม
ตอนนี้คงไม่มีมั้งโอ้น้ำสวยมากเลย
จบปิดคลิปเลยก็ได้ครับ
อ่า
วันนี้ก็คงยังไม่มาหรอก
มันไปตั้งแต่
ไม่แน่
สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอต้องขอให้
เช้าแล้ว
ขอจบเพียงเท่านี้นะ
เอองั้นขอปิดท้ายก็คือ ถ้าพี่พีดูนะขอแบนมันทีบ้านกูแม่งโดนกินโดนกินเหลือแค่นิดเดียวแล้ว
แล้วมันก็ไม่เพิ่ม
ไอไอคนที่มันไม่ได้โดนกินยังโมโหอ่ะ
แม่งเหลือแค่ตรงหน้าหน้าประตูแม่งก็แทบไม่เหลือแล้วเนี่ย
บ้านมันก็มีอยู่แล้วอะแล้วแม่งก็จะเสือกเสลอสร้างบ้านตรงนี้ทำครัวเลยอะ
เนี่ยคือ
อ่ะ ลืมบอกนะ
คิดว่าบ้านมันแคบเหรอ
อ่ะ อ่ะ
อุตส่าห์สร้างมามึงอย่ามา ทำอย่างนี้กับพวกกูไม่งั้น
อ่ะจะบอกอะไรครับ จะบอกอะไร
ก็ขอบอกเลยว่า ถ้าเกิดทำอย่างนี้ ไม่ต้องมาเป็นไมค์ครับกับพวกกูอีก
อ่ะจะบอกว่าตอนนี้ถ้าถึงเพิ่มชื่อก็ไม่ทันแล้วนะ
โอ้ไม่ทันเลยครับ บ้านกูเสือกโดนกินไปแล้วครับอย่า อย่าเลยจ้ะ
ไม่ทันแล้วครับ
ขนาดบ้านใหญ่นะเฮ้ย
บ้านกูก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่
โดนกินไปครึ่งเลย
บ้านกูก็ไม่ใหญ่มากนะ
ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่อะแต่โคตรใหญ่อะ
<laughs> ไม่ใหญ่เลยชั้นสองไม่มีอะไรทำเลย
คือดูบ้านเอ้ยต้องการมาดูมาดูนี่ก่อนนะมาดูนี่ก่อน
เฮ้ยเราจะกระโดดจะกระโดดแล้วยิมนาสติกลงน้ำ
ไปดู
ครับ
อ่ะเนี่ยเนี่ยดูมันดูมันสร้างไว้แล้วมันก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วมันก็ไปสร้างบ้านใหม่อ่ะ
ทำไมกันเด็ก ไหนวะ อ๋อตรงนี้
เนี่ยดูดูมันสร้างบ้านนี้ไว้แล้วมันก็ไปอยู่ไป
อ๋อมันมาจากบ้านนี้
โอ้ย
เออเนี่ยบ้านเนี้ยมันสร้างไว้แล้วมันก็ไป
นี่ฮะ นะฮะนี่ก็คือบ้านของมิสอเล็กนะฮะดูก็จะสังเกตว่ามิสเตอร์อเล็กอยู่ในนั้นเต็มเลยนะฮะ
แล้วมันก็ย้ายนะ
มิสเตอร์อเล็กนายเหี้ยนะ
โอ้แม่แม่งมันเต็มเลย
โดยเฉพาะวัวหนึ่งตัวนะฮะ
พวกแม่งเต็มเลยครับ อยากให้อยากให้ไมครับมีควายจัง จะเปรียบเทียบมันเลย
ใช่ครับจะได้บอกอะไรอ่ะ
เออว่ะ แต่ได้บอกเลยอ่ะ
จะได้เปรียบเทียบเลย
เออเปรียบเทียบกันว่าโอ
อ่า
สะใจ
บ้านมึงไม่ซื้อของแล้วแม่งเอาอันนี้ไปซะ
โอเคงั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ
เก๋น้อย
บายครับ
บ๊ายบาย
บายครับโอ้
ไนมึงรีบอัพเลยนะกูจะดูให้ดู
โอ๊ยเป็นอะไรวะ งั้นคลิปนี้ก็
ตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเวลา
ก็บายบายครับ
ว่ามันจะรู้เร็วหรือรู้ช้านะ
ครับ มันจะรู้สึกตัวช้าหน่อย
รู้ช้าไปมึงก็ไม่ทันแล้วนะ
โอเคครับบ้านผมโดนแดดเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยก่อนจบต้องถ่ายรูปเว้ย
หายรูปอีกแล้ว
นี่ฮะแม่งถ่ายรูปไปด่าแม่งเลยครับ
มัน อันนี้ก็
โอ้นี่คือไอ้เปอร์นี่คือนี่คือมิสเตอร์เล็กนะ
เนี่ยมิสเตอร์อเล็กนะครับ
โอ้กำลังมองครับ
มิสเตอร์ไข่เล็กนั่นเอง
ดูมิสเตอร์อเล็กครับนี่คือหน้าของมิสเตอร์อเล็ก
ซูมเลย
เมอร์เซอร์นะฮะอุ้ย
เอาซูมเอาซูมให้
ถ้ามัน ตัวสุดท้ายละ
อ่าทุกคลิปเห็นจะอาจจะภาพภาพภาพเร็วกว่าเสียงนะ
โอ้ ดูเอ้ยต้องการดูดูบ้านนี้ดูบ้านนี้ดูบ้านนี้
มัน คลิปคลิปมันมีปัญหาหน่อยครับโอเคงั้นคลิปนี้ก็จบสักทีละจบจริงละ
ซูมซูม
เดี๋ยวเดี๋ยวโพสท่าก่อน
ครับซูมเลยครับ
อ่ะ
โพสท่าก่อนจบก่อน
ไม่จบไม่จบปลอม
โพสท่าก่อนจบก่อน
เฮ้ยมาไปไปหน้าบ้านไปหน้าบ้าน
น้องการเข้ามาดูน้องการเข้ามาดู
หน้าบ้านอีกแล้ววะ จบที่ไหน จบที่ไหนเอ้ยเริ่มที่ไหนจบที่นั่นเหรอ อ่ะเปิดประตูให้กูที
เออ กฎกฎของเรา
เปิดประตูให้กูที เปิดประตูให้กูที
โอ้ขนาดตากล้องนะตากล้องยังไม่ได้เลย
กล้องเปิดไม่ได้
น้องการครับมาเลยครับ
อ่ะ
มาครับมาถ่ายป้ายด่าครับ เฮ้ยเฮ้ยบังป้ายเฮ้ย
อ่ะ
เราต้องอยู่อยู่ตรงนี้ครับ
อ่ะ โอ้ อืมป้าย อ่ะป้ายป้ายป้าย
มึงมึงยืนอยู่บนนี้เลย
เราเราจะไม่ถือดาบ เพราะเรา
เดี๋ยวเรามายืนข้างนี้เรามายืนตรงนี้แหละ
ไปไหนกันแล้ววะ
ดาบเราช่างอับอับจน
ดับอัปปี
เนี่ยไหนมึงมาเดินข้างหลังป้ายกันแหละ
วะ อ่ะเร็วน้องกันมาเร็ว
ถ่ายสิครับ
เอาเร็วจะจบแล้วมาเร็วๆด่วน
ว่าเดี๋ยวผมถ่ายก็ได้
อ่ะลืมถอดเกาะลืมถอดเกาะ
ไม่ถอดใส่อย่างงี้
หนึ่งสอง สาม
มาถ่ายรูปลงเฟซด้วยรูปหนึ่งติ๊ก
แอะ
ถ่ายยังวะ อ่ะไม่ถ่าย
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็คเฟซก่อน
เฮ้ยไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายผมเลยเหรอ
เอาก็เข้ามาใหม่ อ่ะ
พี่พี่ไปอยู่ยืนตรงกลาง
เอาเร็วเถอะออกมาเร็ว เร็วก่อนจะจบคลิปด้วยเนี่ยยังไม่จบเลยเนี่ยก่อนจะจบตั้งนานแล้วเนี่ย
อ่ะตอนตอนนี้มันก็ยังไม่ออนนะฮะ
เอาจะเล่นไหมเนี่ย
อยากเห็นคลิปเร็วๆครับ
จะถ่ายไหมเนี่ย
เราปิดก่อนเถอะก็ได้
ไม่ปิดจะถ่ายรูป
คลิปเลย
เอาพี่เจ๊ว่าพี่เอ้ยไม่ใช่พี่ไนท์มันมาอยู่ตรงกลางเราจะได้ถ่ายเรากด เอฟ ห้า โอ้
ไม่อยู่ตรงเนี้ย สรุปคือไม่ถ่ายอ่ะก็ขอจบคลิปเองครับบ๊ายบายครับ
ถ่ายได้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 
เร็วๆ
สองสามชีส
โอเคครับจบคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับ